วันนี้เราก็อยู่กับ CFR Rider นะครับผม แล้ววันนี้เรามีข่าวดีครับผม ข่าวดีที่น่ายินดีมากเลยครับผม ก็เฮียแล้วกันสะบัด กันสะบัดผมไม่ได้หายนะครับผม ไม่ได้โดนขโมยแต่อย่างใดแล้วไอ้เฟิร์สไม่ได้ขโมยด้วยนะครับ
แต่เป็นเพราะ
กันสะบัดรั่วครับผม รั่วได้เฮี้ยมากเลยครับ รั่วตอนเช้าแล้วก็รั่วน้ำมันไหลตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไลฟ์สดอยู่นะ โคตรเฮี้ยเลย แล้วดูแฮนด์ดิ <laughs> เราต้องเข้าฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้าย <laughs> โอเคทุกคนเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วฮะ เฮ้ยบอกเฟิร์สเติมนานเถอะวะ เสียงท่อผมสุภาพนะเสียงท่อไอ้เฟิร์สแม่ง ตำรวจจะจับเอาไอ้ห่า
ลื่นชิบหาย
ฮะ
น้ำแม่งลื่นจัด
พื้นเหรอ
ลื่น
ก็ใช่มันลื่นมันก็ดูพื้นดิเนี่ย เนี่ยดูนั่นก็รู้แล้วเนี่ยเห็นไหมมันเงาอ่ะ เห็นไหมมันเงาอ่ะนะ
เงา โคตร
เปิดแถวนี้ไม่ได้หรอก
นะฮะนะ
ขับดีๆเดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับ
เขาจะแจ้งอาชีพเนี่ย
แจ้งมึงไงเฮียขับรถเถอะที <laughs> โอ้ยเฮียแฮนด์สะบัด ไอ้เหี้ย แฮนด์สะบัด What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ย ฮะ
นี่คือใช่ไหม
อะไรนะ
อันนี้คือให้ลองบอก
เออ ขี่ standard เพราะว่าไอ้เหี้ยเอแม่งเปิดแล้วมันน่ากลัว
โอเคสวัสดีทุกท่านนะอันนี้เราก็ต่อตอน ตอนที่เราเปิด
<laughs> ไม่ได้ยินเสียงเลยรถกูเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเลยรถกูเนี่ย
เอากี่เลย
ค่อยๆขี่แล้วมันไม่มีการสะบัด โอ้คลัตช์คือยะคลัตช์สูงพอๆกันเลยอ่ะ โอ้ quickshifter นิ่มดีเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันนิ่มเกินไอ้เบิร์ด quickshifter มึงนิ่มเกินอ่ะ <laughs> โคตรเหี้ยเลย ชอบเดี๋ยวก็ติดใจ เดี๋ยวก็ติดใจเนี่ย เฮ้ย น้องวัว What the fuck What the fuck เอากูถ่ายให้ไม่ได้เอาเนี่ยเอาไป โอ้ มันแตกต่างกับ R6 สิ้นเชิงเลยนะ CBR 650 อ่ะ โอ้โห เสียงท่อกูอย่างแป๊ดเลย นี่ขนาดขี่รอบ เฮ้ย มึงจะแซง650กูดิ <laughs> มันก็ลากบ่อยแล้วเกินน้ำมันกูจะหมดก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> มึงลากรถกูซะน้ำมันหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งเดี๋ยวก็ลากแบนแบน น้ำมันกูหมดแล้วมั้งเนี่ย
ฟังเสียงหน่อยครับฟังเสียงหน่อย คลิปเดียวไม่ได้
เยี่ยม
ที่หูแตกนะ
โอ้ยยิ่งเฉพาะมึงขับข้างกูนะแบบแม่งแวนแวนไปเลยอะ ลงไปเลยเดี๋ยวไป โอ้ลมโคตรแรง เฮ้ยแรงกว่าได้กันวะ เอาใจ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  พอพอพอ โอ้ยท่อยิง วันนี้นะครับเราจะพูดถึง feeling นะครับ Yamaha R6 กับ 650 ใครเชงกว่ากัน
ก็ต้อง R6 อยู่แล้วครับผม
อ่ะถามจากใจคนขี่ 650 ดีกว่า แล้วมาขี่ R6 เมื่อกี้ให้มันลองอยู่ ให้น้องมันลองอยู่เป็นยังไง
ครับ ก็คนละแบบเลย feeling คนละแบบ
feeling
รอบ
คันเร่ง ไฟฟ้ากับ
กึ่งไฟฟ้า
ไอสายเป็นไง
สาย ก็คนละแบบเลย feeling การตอบสนองเนี่ยมันอีกแบบนึง คนละรูปแบบกันอ่ะขี่ตัวนี้ก็ต้องรอรอบหน่อย
แล้วขี่เป็นไงเมื่อกี้พี่ให้ขี่โหมด standard แต่ traction 2นะ เป็นไงเวลาออก
standard ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับเริ่มต้นมันก็ขี่ดีอ่ะเอาง่ายโหมด standard มัน
ไม่แรงเกินไป
ไม่แรงเกินไป
กำลังดี เปิดก็มีกำลัง
กำลังดี ใช่มันก็มี
ส่วนใหญ่คนที่ขี่ R6 อ่ะเขาจะขี่ standard กัน เป็นเหมือนกับแบบว่ามันเป็นโหมดที่ขี่สนุกไม่ปื๊ดป้าเหมือน A ถ้าเองขี่ A อีกขี่ยาก ขี่ยากกว่านี้ A traction 1นะมึง
อืม
ลากแป๊บเดียวแม่งลากปื้นไปแล้ว
แรงแรงครับแรง
นี่ครับ650 น้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะ
โอ้ น้องเฟิร์สครับน้องเฟิร์ส
ไม่ใช่น้องเอื้อเหรอ
น้องเอื้อนั่นแหละ
อ๋อไอ้ที่กูถามรถไม่ได้ถามคน
โอ้น้องเอื้อน้องเอื้อน้องเอื้อ เอื้อ
อันนี้การสะบัดเราก็สู่ขิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ การสะบัดเรา นี่ครับผมการสะบัดเราสู่ขิดไปแล้ว ไม่ได้ใส่มาวันนี้ก็เลยไม่ขี่เร็วครับ
เรียบร้อย
นี่ขนาดไม่ขี่เร็วเฟิร์สก็ตามไม่ทันนะครับ น้องๆ
โอ้ขิงขิง
โอ้โหโอ้โหเป็นไปได้ไงครับผมซีซีเยอะกว่านะเนี่ย
ขิงขิงอีกแล้ว
ฮะซีซีเยอะกว่านะนี่
แต่เยอะกว่า ต้นเขาได้กว่าครับเราลองต้นได้นะลองต้นได้นะ
ดี เห็นแต่แซงกูอย่างเดียวเลย อันนี้เราก็อยู่กับ CBR 650 นะครับ พ่อทุกสถาบัน นะครับ ใช่ไหม พ่อทุกสถาบันเพราะว่าใครๆก็อยากท้าแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเว็บทรงเชง 1.9 แล้วก็ คู่อริเยอะเอาง่ายๆนะครับ
กูอีกเยอะ
คู่อริเยอะ
แต่ก็เจอได้ทั้งหมดเจอได้หมด
เฮ้ย ใครเอาเครื่องบินมาลงแถวนี้ เอารถข้างหลังรถข้างหลัง ก็ที่ขี่ 650 มานะครับ ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ feeling แฮนด์ต่างๆ แตกต่างกันสิ้นเชิง แล้วก็ character มันจะขี่ง่าย แล้วก็ตอบโจทย์มือใหม่มากกว่า ถ้าให้เทียบกับ R6 คือ ไอ้นี่ friendly user มากกว่า R6
friendly friendly ครับ
มันขี่ง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าไงขี่ง่ายแล้วก็
control ง่ายพวกนี้
control ง่าย แต่รถมันจูนมา
ไม่แรงเกินไป
พี่ไม่เคยขี่เดิมว่ะ ขี่แป๊บเดียวเองพี่
ขี่เดิมจะรู้อีกแบบนึง
ไม่เคยขี่ไงพี่เลยพูดไม่ได้ว่า feeling จูนมาแล้วมันแรงหรือมันต่างอะไรกับรถเดิมไหมอันนี้ผมพูดไม่ได้จริงๆ แต่ถามว่าขี่สนุกไหมขี่สนุกแล้วก็ท่อยิงนะครับ แม่งรำคาญ โอเคนะวันนี้เราก็ออกมาขี่รถเล่นกับน้องเฟิร์สนะครับ แล้วก็มาหาถ่ายAV
AV
เอ้ยไม่ใช่ MV ถ่าย MV นะครับผม นี่แล้วก็อยู่กับแถวๆนี้แหละ ถนนสักเส้นหนึ่ง ในประเทศโคราช
ครับมารอกะหรี่เบอร์ตอง
มารอกะหรี่เบอร์ตอง รอตอน 11 โมงเนี่ยนะ
คนมันอยากมีตอน11 โมงอ่ะ
เอา เขาหยุดรับงานแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยว จบคลิปไว้เท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ ครับกับ First CFR Rider นะครับผม
เจอคลิปหน้าครับ
กับน้อง เอื้อนะครับ น้องเอื้อ แม่งตั้งกูก็ไม่ได้อยากจะตั้งให้มันหรอกมันเรียกเอื้อก็เลยเรียกเอื้อนั่นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
So much motherfucking designer on right now.
ยี่
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that dick? Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not, 45, scope attached, like whoa. High.